ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคอมเมนต์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail นะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไว้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราจะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มความคิดเห็นหรือเพิ่มคอมเมนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็บริการตรงนี้ค่ะจะมีอยู่ 2 อันเนาะ มีสุ่มอีโมจิกับกำหนดเองนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นกำหนดเองค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็น 1 บรรทัดต่อ 1 คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคำว่าสวยจังเนาะ เราก็ใส่ให้เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่าจะได้ให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ แต่ว่าทุกคนก็สามารถใส่คอมเมนต์ไม่เหมือนกันได้นะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ 10 คอมเมนต์นะคะ เพิ่งอยู่ที่2กว่าบาทเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ เรากดส่งตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% นะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะจะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตามนี้เลยค่ะเราก็จะมาที่ ติดต่อแอดมินตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะแล้วก็มาเลือกแจ้งปัญหาอะไรค่ะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิก Attach File ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจค่ะแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะอันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะแล้วก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำบอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะแล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะเราก็สามารถคลิกคำว่าดูตรงนี้ค่ะแล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะเราก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดคอมเมนต์นะคะตอนนี้คอมเมนต์ไม่มีเลย0นะคะตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ได้ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากคอมเมนต์มีแค่0เนาะก็ขึ้นมาเป็น15คอมเมนต์นะอันนี้นะคะที่เราเมนว่าสวยจังเลยนะก็ขออภัยค่ะสวยจังเนาะไม่มีเลยนะคะก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะและสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะก็ขึ้นมาให้เราแล้วนะแทบจะไม่ต้องรออะไรเลยนะคะก็เมื่อกี้เพิ่มไปแค่10เนาะแต่ขึ้นมาเป็น15ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะเขาก็แค่ แถมยอดให้เราด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ